โอ้ยอันนี้อร่อยว่ะบอส อร่อยอร่อย คือผมนั่งกินเนี่ยไอ้หกสิบเก้าบาทเนี่ยพี่ปูมึงจะเหลืออะไรเหรอเจอผมจินจานแรกไปชามใหญ่อย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมูลค่าจริงๆถ้าไปแยกกินข้างนอกน่ะสองร้อยก็เลยแล้วหรือเปล่าอันนี้หมายถึงว่ามันมันได้อะไรอ่ะ แต่ทำไมอันนี้ถึงเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าแต่ปิดห้าทุ่มอ่ะงงตรงนี้แหละเออ
เวลาเราคิดถึงเวลาที่คนเลิกงานค่ะเลิกงานดึกๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มในสถานสถานที่แถวเนี้ยค่ะมันจะไม่มีร้านอาหารแล้ว
ครับ ครับ
เราเองบางทีขายของตลาดนั้นมาก่อนเลิกเลิกจากตลาดแล้วสี่ทุ่มครึ่งก็ไม่มีอะไรทานแล้วก่อนจะเข้าบ้านเราก็เลยยืดระยะเวลาของร้านเราระยะเวลาของเราตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปถึงห้าทุ่มมีลูกค้าเข้าตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่เปิดร้านแบบคุ้มค่าคุ้มค่าแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองสองธัญบุรีนะครับตลาดพระรูปนะครับผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่แล้วก็เป็น ขนมจีนบุฟเฟ่น่าทานมากแล้วคนตรงนี้เยอะตลอดนะครับขนมจีนก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ในราคาแค่หกสิบเก้าบาทถ้าน้ำเนี่ยจะ refill เนี่ยเพิ่มอีกสามสิบเก้าบาทแต่เขามีน้ำเปล่าอะไรให้กินฟรีนะเขาขายแค่ยี่สิบห้าบาทเพิ่มขนมหวานได้ด้วยน่าสนใจมากครับเดี๋ยวไปดูร้านกันเพราะตอนนี้คนข้างในเยอะมากครับ นี่มาเขามีการให้เลือกอันนี้อันนี้คือชามของอะไรยังไงบ้างอะพี่
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกใช้เลยครับลูกค้าอยาก
หรอเราก็ใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรออุ้ยชอบจังเลยอ่ะอุ้ยชอบจังเลยอ่ะ
กูชอบจังเลยอ่ะ
เขาบอกให้กินกินก่อนแล้วจ่ายที่หลังทำไมพี่ไม่จ่ายก่อนแล้วกินที่หลังอ่ะปกติพี่ไม่กลัวแบบแต่ผมกินวันนี้ผมเดินออกไปข้างนอกเลยได้ไหม
เผื่อลูกค้าทานไม่อร่อยจะได้ออกไปเลยครับ
เอาจริงเหรอ มันสามารถทำแบบนี้ได้เหรอพี่โอเค อ่าอันนี้กินก่อนจ่ายที่หลังแต่ว่าเขาก็มีกฎกติกาด้วยเพราะฉะนั้นนะครับการทานบุฟเฟ่ก็กินค่อยๆเติมกินให้หมดแล้วค่อยมาเติม เฮ้ยอันนี้เราลวกเองเหรอ เรากินก๋วยเตี๋ยวไก่กันได้ไหม ได้สิ ค่อยๆลวกทีละอันเลยป่ะเดี๋ยวมันใช่ไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่สุกไง เราต้องจุ่มน้ำก่อนใช่ป่ะวะ ได้แล้ว ยัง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  รอเดี๋ยวดิกินอีกไง กินเท่านี้ก่อน อืม
ประมาณห้าก้อนได้อะ
เกินอันนี้เราทำเองได้เลยจริงๆอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เราเขาไม่ห่วงกันแล้วนะเขามีน่องไก่นะครับแล้วก็มี ส่วนต่างๆของของไก่ ใช่ใช่เลือดลูกชิ้นแค่นั้นแหละนี่เราก็ใส่ไปสักสามน่องเอาไปครับไก่บดครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วปะ พอไป โอ้หนักดีว่ะไปเราไปใส่เลือดกับลูกชิ้นกันครับ มันก็คุ้มแล้วนะแค่นี้ก็โคตรจะคุ้มแล้ว อ่ะ จี้ก็ได้จี้จี้ถืออย่างนี้หน่อยหนักนะถือระวังเด้อไปครับ เป็นเพราะชามเขาใหญ่มากครับไม่หนักเนอะ หนักปะ เอาไม่หนักเนอะเอาค่อยๆถือค่อยๆถือไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไปครับเราไปปรุงกันครับอันนี้กระเทียมเจียวน้ำมัน สามช้อนไม่ใช่มันมันชามใหญ่ไง เออเฮ้ยหนัก
กรามขึ้นอะกรามเส้นเลือดขึ้นอ่ะ
มันหนัก ครับไปที่โต๊ะกันฮะ อันนี้ครับผมชามของผมนะก็โหยคุ้มค่ามากเดี๋ยวดูของพี่ปู นี่ถึงจะชามเล็กแต่ก็มาแน่นชามนะมีทุกส่วนของไก่ที่นี่ครับน่องไก่เนื้อไก่มีข้อมีอะไรเนี่ยน่ากินมากแต่อย่างนี้เติมได้ไม่อั้นนะที่จริงชามไหนก็ได้นะไปแต่ขอกินให้หมดนะไม่งั้นเขามีราคาที่ต้องปรับอยู่นะครับคนก่อนได้ไหม ตะกี้ก็เผลอใส่พริกซะเยอะเลยชามใหญ่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ป่ะมันคนแล้วมันทำอะไรลำบากเอออีกมุมขวาเผ็ด เค็มอย่างเงี้ยเหรอ คนเสร็จวันไหนอะ อืม อืม เส้นบะหมี่ใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเขาทำเข้มข้นหน่อยอย่าอย่าอย่าเยี่ยมกว่านี้นะส่วนตัวผมนะแต่ว่าอย่างอื่นผมว่าโอเคนะเพราะว่าไงก๋วยเตี๋ยวไก่มันก็ต้องปรุงให้ตัวเองป่ะ จริงๆอยากใช้อยากใช้ชามเล็กไปไปเติมใหม่เพราะรู้สึกว่าชามเล็กมันปรุงง่ายกว่า ไม่ตะเกียบตะเกียบเขาไม่ได้สั้นหรอก เลือดครับ อือหือความคุ้มค่าคือได้แน่นอนแล้วเขาก็มีเครื่องให้เลือกหลายอย่างนะแล้วเส้นนี่ก็มีทุกเส้นให้เราเลือกนะครับมันแล้วแต่เราชอบได้เลยความคุ้มค่าได้นะที่นี่ เริ่มมานะ สี่ช้อนสามช้อน ขนมจีนเขามีน้ำยาอะไรบ้างนะ คือน่องที่นี่เขาก็ไม่ห่วงนะคือจะตักเท่าไหร่ก็ได้แต่ตัวน่องอย่างเดียวก็เขาก็เปื่อยมากๆนะครับคือกินง่ายแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ อร่อยครับ โทษนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม ลุยไปเลยครับ อืม ตั้งแต่เรามานั่งตรงนี้เราก็เห็นคนเข้าไม่หยุดจริงพอคนหนึ่งลุกออกไปคนก็เข้ามาใหม่ตลอดนะครับ
ว่าเขาปิดห้าทุ่มนะ
ฮะ
ปิดห้าทุ่ม
จริงปะเนี่ย
จริงเขาปิดห้าทุ่ม
ร้านเปิดกี่โมงเนี่ย
ร้านเปิดสิบโมง ขายทั้งวันปิดห้าทุ่มปิดห้าทุ่ม
ไม่เคยเจอนะ อ่าส่วนมากบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไอ้พวกอ่าขนมจีนน้ำยาเนี่ยผมจะเห็นแบบเลิก สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นผมเห็นแค่นี้แต่นี่เขาเปิดสิบโมงเช้านะครับแต่เขาเลิกห้าทุ่ม เราไป เอาขนมจีนมาลองดูบ้างเป็นไงฮะ เรามาเอาขนมจีนกันครับผม ไม่เน้นผักนะเอาขนมจีนวันนี้ผมเอาแค่สองน้ำยาพอเอาจับใหญ่อยู่นะ ฮะ นี่ขอขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ไป ขนมจีนที่จริงมาใส่ผักได้นะผักเขามีเยอะมากครับให้ดูนะลายผักเขาแบบมีให้เลือกเยอะมากผักสดนะครับไปเราไปกินน้ำยากะทิปกตินี่ทุกคน เดี๋ยวอีกหนึ่งจานเราเอาน้ำยาถั่วแทนมองดูข้นๆอยู่นะครับน้ำพริกถั่วโบราณครับ นี่เราไปเอาพริกแห้งนู้นเขามีพริกแห้งเพิ่มได้เห็นอยู่แวบๆ ไปครับ อ่าอันนี้ครับเป็นผมเอามาสองน้ำยาที่จริงเขามีอยู่สี่ห้าน้ำยานะผมเอาน้ำพริกถั่วโบราณกับขนมจีนน้ำยาปกติมาให้นะครับที่จริงมันก็คุ้มแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วครับทุกคนหกสิบเก้าบาทเรายังมานั่งกินขนมจีนอย่างนี้ได้อีกก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับมูลค่าไปจริงๆมันเกินร้อยไปนานแล้วครับ อือหือไม่ได้เผ็ดมากแต่ว่ามีความหอมของน้ำยาอยู่นะผมว่าโอเคเลยนะ มันเข้มข้นอยู่นะกินแบบคำละจับ อืม อือ มีเครื่องบินให้ดูด้วยตรงนี้โอ้โห
แล้วใส่แว่นมาคืออะไรติดแอคอ่ะ
ทำไม
ติดแอคใช่ไหม
ทำไมแอคไม่ได้ไง ทำไมต้องแซวเหรอ เอาตรงๆทุกคนครับที่ผมใส่แว่นมานะบอกนิดนึงไม่ได้แอคคือผมมีโอกาสได้ไปทำเลสิกที่ตานะครับ นวัตกรรมที่ผมทำเนี่ยเขาเรียกว่า นาโน ReLEx เพราะผมเป็นคนสายตาสั้นมีทั้งเอียงมีทั้งยาวนะครับแล้วผมเป็นคนไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์มันมองไม่ชัดอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันหงุดหงิดผมก็ได้มีโอกาสไปทำนะครับแต่ตอนหลังทำเนี่ยมันก็ต้องใส่แว่นกรองแสงกรองลมกรองอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่าตาเรายังเขาเรียกว่าอะไรยัง ยังเออมันมันยังปรับตัวอยู่นะว่าผมเพิ่งทำเสร็จไม่ไม่นานนี้เองนะครับ มาครับผมวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์เลสิกเลเซอร์วิชั่นโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพครับวันนี้นะครับผมก็มาตรวจตานะผมมีทั้งสายตาสั้นสายตาเอียงแล้วก็สายตายาวคือครบเลยนะครับรู้สึกว่าโลกเนี่ยไม่ค่อยสดใสเวลานั่งมองนะต้องใส่แว่นมันก็นะครับมีปัญหาอยู่ส่วนของเจนเนี่ยสายตาสั้นมากๆข้างหนึ่งห้าร้อยข้างหนึ่งเออสี่ร้อยกว่าเอาไปเนี่ยเดี๋ยวไปปรึกษาหมอก่อน ของเจนเป็นนาโนเลสิกของพี่เป็นนาโน ReLEx ต่างกันเพราะว่ากระจกตาเจนอะตอนตรวจอะมันบางกว่าพอบางกว่าเจนเลยทำ ReLEx ไม่ได้ก็ต้องทำเลสิกแต่ของพี่เนี่ยกระจกตามันหนากว่าก็เลยทำนาโน ReLEx
เคสของเจนนะคะมันจะเป็นเคสที่ถ้าเป็นคุณหมอไม่เก่งอ่ะคุณหมอเขาก็จะไม่ทำให้เขาก็จะบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่ากระจกตาบางเสี่ยงแต่ว่าคุณหมออานันต์ก็คือเก่งมากสามารถทำเคสเจนได้
อันนี้ก็เพิ่งหยอดยาชาเสร็จแล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะแต่เขาจะทำซ้ำไปอย่างเงี้ยประมาณสักสามครั้งนะครับก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดได้ กังวลอย่างเดียวกลัวว่ามันจะเจ็บมันก็ไม่เจ็บเลย อันไหนวะมีเปิดตานะครับก็ผ่านไปวันแรกไม่เป็นไรเลย
ใช่
รู้สึกว่า
แบบไม่ไม่มีน้ำตาไหลหรืออะไรเลยด้วย
ไม่เคืองไม่บางคนเขาบอกมีน้ำตาไหลเออมีเคืองตาแต่ผมเนี่ยไม่เคืองกินอิ่มนอนหลับหกสามแปดห้าเก้าครับก็ไม่รู้ว่า
เคืองตาอะไรอย่างเงี้ย
การมองเห็นเป็นไงบ้างครับวันแรก
ตอนนี้แหละครับก็ก็เห็นชัดดีนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันขุ่นๆมัน
อืม ชัดขึ้นเนาะ เป็นหมอกหมอก
มันเพราะอะไรครับ
อ่าเป็น มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นแผลเล็กมันจะช้านิดนึงแรกๆมันจะหมอกอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์
อ๋อมันยังไม่ใสเท่าที่ควรแต่ว่าถามว่าเห็นชัดเห็นเห็นชัดขึ้นเลยครับ
ใช่ อ่า คือเดี๋ยวมันค่อยๆเข้าที่ขึ้นใช้เวลานิดนึง
อ๋อ
โดนน้ำได้แล้วนะ
ลงได้แล้วครับ
ใช่สระผมล้างหน้าได้แล้วตามันยังมีแห้งอยู่ขยันขยันหยอดน้ำตาเทียมนิดนึงแต่เอาแต่ยาฆ่าเชื้ออยู่ฝาครอบตาไม่ต้องใช้แต่ถ้าออกแดดก็ต่อให้เราไม่ทำเลสิกใส่แว่นกันแดดมันก็กัน ยู วี ดีแหละนะแต่ว่าถ้ามันมีความจำเป็นต้องทำงานอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสละ
ครับ ครับครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ต้องขอขอบคุณเลยขอบคุณคุณหมอแบบเก่งมากๆนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยคือดีมากๆขอบคุณ Laser Vision นะครับผมจากโรงพยาบาล Bangkok Eye Hospital นะครับทำให้โลกของเรานี่กลับมาสดใสอีกครั้งโอ้โห
ใช่
จริงๆครับเดี๋ยวผมอยากจะบอกนิดนึงทำไมคนเราถึงต้องให้ความใส่ใจกับตาเพราะคนเราเนี่ยมีตาอยู่คู่เดียวเราก็ต้องใส่ใจเขาเยอะนะครับก็ใส่แว่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับไม่ได้ติดแอคเลิกแซว โอเค เป็นแบบลวกจิ้มแล้วก็มีซีฟู้ดอยู่ตรงนี้อันนี้เราก็สามารถทำได้นะครับเจ๋งมากมาเดี๋ยวเรามาอยู่กับเจ้าของร้านดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ผมกินเนี่ยเอาความรู้สึกผมก่อนเลยนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปุ๊กค่ะ
สวัสดีพี่ปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊กคือผมนั่งกินเนี่ยไอ้หกสิบเก้าบาทเนี่ยพี่ปุ๊กมึงจะเหลืออะไรเหรอเจอผมจินจานแรกไปชามใหญ่อย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมูลค่าจริงๆถ้าไปแยกกินข้างนอกน่ะ สองร้อย ก็เลยแล้วหรือเปล่าอันนี้หมายถึงว่ามันมันได้อะไรอ่ะ
ที่เราทำแยกทุกอย่าง ตอนนี้ วัตถุดิบบางอย่างค่ะ แพงกว่าชิ้นส่วนเนื้อสัตว์ก็มี
อ่า
ซึ่งถ้าเราแยกอย่างพี่อาจจะไม่ทานผักเยอะ
ครับ
ทานแต่ไก่
ถ้าคนเยอะมันก็ถั่วกันได้อืม
ถั่วใช่ค่ะ ถั่วเฉลี่ยกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความคุ้มค่าแล้วทำไมถึงมาเปิดร้านเนี่ยครับ
ส่วนตัวเป็นคนชอบทานอาหารค่ะ ชอบทานแล้วก็ชอบทำด้วย
ปกติเนี่ยร้านที่เป็นบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่หรือว่าเป็นเกี่ยวกับขนมจีนหรืออะไรเงี้ยส่วนมากผมจะเห็นเขาเปิดเวลาแปดโมงเช้าจนถึงแบบสี่ห้าโมงเย็นเต็มที่แล้วนะเขาก็ปิดแล้วแต่ทำไมอันนี้ถึงเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าแต่ปิดห้าทุ่มอ่ะงงตรงนี้แหละเออ
เวลาเราคิดถึงเวลาที่คนเลิกงานค่ะเลิกงานดึกๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มในสถานสถานที่แถวเนี้ยค่ะมันจะไม่มีร้านอาหารแล้ว
ครับ ครับ
เราเองบางทีขายของตลาดนั้นมาก่อนเลิกเลิกจากตลาดแล้วสี่ทุ่มครึ่งก็ไม่มีอะไรทานแล้วก่อนจะเข้าบ้านเราก็เลยยืดระยะเวลาของร้านเราระยะเวลาของเราตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปถึงห้าทุ่มมีลูกค้าเข้าตลอดเลยค่ะ อาจจะไม่แน่นแต่ว่าเต็มร้านตลอด
มันอาจจะไม่แต่ว่าเรื่อยๆแต่ผมเห็นนะระหว่างที่ผมเข้ามาตรงเนี้ยจุดสังเกตคือผมเองก็เห็นลูกค้าเขาอะ
ใช่ค่ะเข้าออกตลอด
เดี๋ยววนตลอดอ่ะคนนี้ออกคนนู้นเข้าคนนั้นออกคนนี้เข้าผมก็สงสัยนี่นะคุมกันยังไงอะสมมติว่าปกติถ้าเป็นที่อื่นเขารับจานใช่ป่ะแล้วก็ จ่ายเงินแต่ที่เนี้ย ก็จ่ายเงินตอนหลัง
จ่ายเงินทีหลังเพราะว่า
แล้วจะเจอคนอย่างผมเนี้ย ผมเดินออกไปเลยทำไงอะ
ไม่มีค่ะลูกค้าที่นี่น่ารัก
อันนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะตัวขนมจีนอ่ะโหผมนั่งชมอร่อยนะฮะใช้ได้เลย
ทุกเมนูค่ะทำเองทุกอย่างเลยเราเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองจ่ายตลาดเองแล้วก็เป็นคนปรุงอาหารทุกหม้อเองจะไม่ได้ทำอาหารหม้อใหญ่ๆทิ้งไว้ทีเดียวจะทำตลอดค่ะอาหารบางชนิดจะมีกะทิมีอาหารแบบว่าอื่นๆซึ่งมัน
ครับ ครับ เติม มันทิ้งไม่ได้นาน
มันใช่ค่ะระยะเวลามันสั้นแล้วอากาศมันก็ไม่เอื้ออำนวยร้านเราก็จะเปิด
เอ้า ใช่
ยืดระยะเวลาได้อีก
ครับ
นาน
อร่อยครับ มาเรามาลองน้ำพริกน้ำพริกถั่วโบราณบ้าง เดี๋ยวเอาให้ให้ให้มันเต็มๆนะกินกับพริกแห้งด้วยจะดีมากมันจะอร่อยมากครับพอน้ำน้ำพริกถั่วเขาจะแบบหวานมันนะครับตัดกับพริกแห้งให้มันมีแบบมีเผ็ดตัดกลมกล่อมนะมันจะแบบมันจะอร่อยครับนี่ อือหือ อืมอันนี้อร่อยมากผมชอบครับมันออกหวานๆแบบแต่ผมว่ากินกับพริกแห้งด้วยจะยิ่งดีนะเนี่ยวางไว้อย่างนี้เลยครับ นี่ มองดูข้นๆอยู่นะครับน้ำพริกถั่วโบราณครับบอลอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย แนะนำมึงกินอันนี้เลย ผมว่าน้ำพริกถั่วเนี่ยเขาไปทำแบบมีความหอมมีความนัวมีความเข้มข้นหวานมันกำลังดี อือหือ คนคนเข้าไม่หยุดนะ อือหือ โอ้ยอันนี้อร่อยว่ะบอส ทุกคนผมว่าอันนี้อร่อยมาก
ต้องลองครับพี่บอกอร่อย
อืม อร่อยอร่อย อือหือ อือ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใครที่ฟังนะอยากมาอุดหนุนร้านเฟิร์สกับฟิลนะครับผมแวะมาได้นะตรงนี้เขาเรียกว่า
ตลาดพระรูปคลองสองค่ะ
ตลาดร้านของพี่เขาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะมีวันหยุดไหม
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่ไม่หยุดด้วยไม่ไม่หยุดด้วย
มีวันหยุดเดือนละหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันที่แน่แน่ชัด
เอาเป็นว่ามาได้กินแล้วกันยกเว้นคุณจะซวยจริงเดือนเขาหยุดครั้งหนึ่งถ้าคุณมาเจอซวยผมไม่รู้จะทำไงแล้วนะบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนในราคาหกสิบเก้าบาทกินได้ไม่อั้นโคตรคุ้มบอกเลยลองมานะร้านเขาเนี่ยถ้าคนเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เขาอยู่ได้นะครับอยากให้แวะมาเพราะเขาคุ้มค่าจริงๆครับขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยขอบคุณพี่มากๆนะครับที่เปิดร้านแบบคุ้มค่าคุ้มค่าแบบนี้ให้พวกผมอะ มีที่กินแบบอิ่มอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วคนดูก็ได้รู้ด้วยว่าร้านไหนทั้งแบบคุ้มค่าอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยขอบคุณแทนคนดูทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ เราคิดถึงเวลาที่คนเลิกงานค่ะเลิกงานดึกๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มมันจะไม่มีร้านอาหารแล้วเราก็เลยยืดระยะเวลาของร้านเรา
ครับ ครับ